สวัสดีค่ะ เอาผลงานล่าสุดมาโชว์นะคะ เป็นชุดขนมชั้นค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ ก็อันนี้ก็จะตัวค่อนข้างใหญ่ พรางหุ่นได้ดีเลยค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการลองไหมครั้งแรกของเราค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนบ้านที่เป็นนักถักเหมือนกัน เขาแบบไม่อยากถักแล้ว เขาก็เลยยกไหมที่มีให้เราละค่ะ ก็เป็นไหมยี่ห้อนี้นะคะ เป็น Smile Crochet ค่ะ อันนี้เป็นคุณสมบัตินะคะ แล้วก็ราคา แล้วก็จะมีเบอร์ได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไหมของมันนะคะ เราว่าข้อดีมันก็คือมันนิ่มนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือเวลาถักเราจะต้องระวังมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเข็มมันไปเกี่ยวแล้วไหมมันจะแตกง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาถักก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ถ้าเทียบคุณภาพแล้วเราว่าสหศิลป์ดีกว่านะคะ เพราะว่าตัวนั้นนิ่มเหมือนกันค่ะ แต่เวลาเกี่ยวมันไม่แตกง่ายเหมือนตัวนี้นะคะ ก็ส่วนชิ้นงานของ Smile Crochet ตัวนี้ก็ชิ้นงานก็ออกมานิ่มค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมีน้ำหนักด้วย แล้วก็ทิ้งตัวด้วยนะคะ นี่เห็นไหมทิ้งตัว ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย